ชนป้อมชนป้อมชนป้อมแล้วชนป้อมแล้ว เบรกไหวไหมไหวไหม ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมเรือพลาดครับเรือพลาด โอ้ ฉิวเฉียดฉิวเฉียด ชนชนชน ชนแล้ว โอ้โหท่านผู้ชม เกือบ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  วังน้ำวนวัดพนัญเชิง โอ้โหเรือแทบพังเลย เล่นขนาดนี้ ชาวบ้านตกใจเลย เรือเสียหลักครับน้ำแรงมาก เอาเลยครับตอนนี้ประคองอยู่ไหมไหวไหมไหวไหม ไหวไหม เอาไหวไหมไหวไหมตอนนี้เรือ เขาสั่งแล้วเรือไม้ห้ามใช้ครับเรือไม้ ไหวไหมไหวไหม ลากทวนน้ำครับไปแล้วครับโอ้โหจวนครับ เนื่องจากเป็นเรือเบานะครับเป็นเรือเบา โอ้ ไหวป่ะลูกพี่ โอ้โหเสียวเลย มันไปยังไงอะ มันโดนอะไรพี่ มันเป็นยังไงคุณพี่ น้ำมันตีเหรอ โอ้โหเนี่ยคนในเรือออกมาหมดเลยครับ ตอนนี้คนในเรือออกมาหมดเลย
คลิปเมื่อสักครู่ที่ได้เห็นเรียกว่าเป็นวินาทีฉิวเฉียดและก็นาทีระทึกกลางแม่น้ำเจ้าพระยาครับคุณผู้ชม เมื่อเรือยนต์ลากจูงเรือโป๊ะเหล็กลากพ่วงมาด้วยกันสองลำฝ่ากระแสน้ำเจ้าพระยาช่วงวังน้ำวนหน้าวัดพนัญเชิง เข้าคอขวดแม่น้ำเจ้าพระยาที่เรียกว่ากระแสน้ำแรง ปรากฏว่าเรือโป๊ะที่ลากมาทั้งสองลำไม่เข้าโค้งครับ วิ่งพุ่งเข้าหาตัวโบราณสถานป้อมเพชรริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งเกาะเมือง เรือยนต์ที่ลากมาออกแรงเร่งเครื่องกระชากเสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่ม เชือกที่ใช้สำหรับโยงลากเรือ ถูกแรงกระชากเสียงดังเปรี้ย ผสมกับเสียงผู้ถ่ายคลิปลุ้นระทึก ตะโกนลั่นให้เรือเร่งเครื่อง พยายามจะดึงเรือโป๊ะทั้งสองลำฝ่ากระแสน้ำให้ได้เมื่อเรือไม่มีเบรกประสบการณ์ของผู้ควบคุมเรือยนต์สามารถลดความเร็วเรือโป๊ะแล้วลากเข้าโค้งแบบเฉียดฉิวเกือบชนตอม่อป้องกันโบราณสถานป้อมเพชรนิดเดียวครับผู้ชมแล้วลากจูงฝ่ากระแสน้ำเข้าสู่คอขวดลำน้ำเจ้าพระยาได้สำเร็จท่ามกลางการลุ้นระทึกของชาวบ้านนักท่องเที่ยวสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาขณะที่เรื่องนี้ครับทางด้านของนายพีรธรนาคสุขครับผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาอยุธยาบอกว่าเคราะห์ดีที่พี่ควบคุมเรือยนต์มีประสบการณ์แต่ก็ยังประเมินผิดพลาดจึงเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวคงคิดว่าลากเรือโป๊ะเบาหรือเรือเปล่าสามารถลากฝ่ากระแสน้ำได้ง่ายตามปกติแต่ปีนี้กระแสน้ำไหลไปเจอน้ำเจ้าพระยาช่วงวังน้ำวนผิดปกติกระแสน้ำไหลวนไปทางหน้าวัดพนัญเชิงผิดตำแหน่งไปจากทุกปีอย่างไม่ทราบสาเหตุผู้ประกอบการลากเรือจะต้องประเมินกำลังเครื่องยนต์ให้ดีกว่านี้มิฉะนั้นแล้วจะเกิดอุบัติเหตุได้ในขณะนี้เขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำลงมา 2,100 ลูกบาศก์เมตรกรมเจ้าท่ายังคงให้เดินเรือได้ตามปกติลดจำนวนพ่วงลงมาเหลือ3ลำหากเขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำลงมาด้วยความเร็วน้ำ 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็จะปิดการจราจรทางน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสักทันทีเพื่อความปลอดภัย